คดีต่อไปน่าสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นแถบแถบภาคใต้นั่นเองครับซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านตอนนี้อายุประมาณหกสิบเอ็ดปีซึ่งได้มีการหลบหนีหมายจับมานานกว่าสิบห้าปีแล้วก็ก่อเหตุนะครับช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โอ้โหย้อนกลับไปนานมากๆเลยทีเดียวนั่นเองครับซึ่งอดีตผู้ใหญ่บ้านรายนี้เนี่ยครั้งนั้นได้มีการก่อเหตุด้วยการใช้ปืน เอ็ม สิบหก นะครับยิงสำหรับคู่แข่งที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เนี่ยฮะแล้วก็อย่างที่บอกเลยหลบหนีคดีนานถึงสิบห้าปีหลังจากนั้นในระหว่างที่หลบหนีคดีเนี่ยนะครับก็ได้มีการผันตัวไปเป็นมือปืนรับจ้างด้วยแล้วก็สังกัดซุ้มมือปืนของอดีตนักการเมืองรายหนึ่งนั่นเองครับขณะเดียวกันนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยก็อยู่ในลิสต์นะครับลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ได้มีการตามหาตัวขณะที่ล่าสุดนะครับตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคเก้าสนธิกำลังกับชุดสืบสวนพัทลุงบุกรวบอดีตผู้ใหญ่บ้านได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ในที่สุดนี่นะครับก็หนีไม่พ้นนะสำหรับคนที่เคยก่อเหตุกระทำความผิดนี่นะครับแม้ว่าจะหลบหนีนานแค่ไหนก็ตามเนี่ยครับเป็นทศวรรษเลยนะครับกว่าสิบห้าปีคือต้องยอมรับว่าเขาหนีคดีนานจริงๆนั่นเองครับ เรื่องนี้พันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์รองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าและกำลังเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกุมผู้ก่อเหตุนะครับนั่นก็คือนายวีรวัฒน์แย้มจังหวัดอายุหกสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงโดยสามารถจับกุมได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งที่จังหวัดพังงานั่นเองครับนี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่นะครับก็ได้มีการปฏิบัติการบุกเข้าไปจับกุมตัวเนี่ยครับก็เปิดสำหรับบ้านเช่าหลังนี้เข้าไป แล้วก็ผู้ก่อเหตุนี่นะครับก็ยอมให้จับกลุ่มนั่นเองครับ สืบเนื่องจากตำรวจชุดจับกุมพบว่านายวีรวัฒน์ผู้ก่อเหตุนี่นะครับได้หลบหนีหมายจับมานานกว่าสิบห้าปีแล้วก่อเหตุเมื่อวันที่สิบสี่มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี ห้าสาม ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็แน่นอนเรื่องของสถานการณ์การเมืองก็กำลังคุกรุ่นอย่างมากเลยทีเดียวนั่นเองครับซึ่งนายวีรวัฒน์นี่นะครับได้มีการร่วมกับพวกอีกสามคนขับรถกระบะใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก นะครับไปก่อเหตุยิงนายกอหลัดอายุ สี่สิบ ปีขณะกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนสายป่าแก่ทุ่งนาชีในพื้นที่ตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองครับ จากนั้นนายวีรวัฒน์ผู้ก่อเหตุนี่นะครับเป็นคนลงมาจากรถแล้วก็ใช้ปืน เอ็ม สิบหก จ่อยิงไปที่ศีรษะของนายกอหลัดนะครับยิงไปหลายนัดเหมือนกันก่อนที่จะหลบหนีไปในเวลาต่อมาจากนั้นนะครับคือนายวีรวัฒน์เนี่ย ผันตัวเองไปเป็นมือปืนรับจ้างและก็อยู่ภายใต้สังกัดซุ้มมือปืนของอดีตนักการเมืองรายหนึ่งนั่นเองครับเชื่อว่าหลังจากนี้ต่อไปเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะมีการขยายผลเพิ่มเติมนะครับว่า อดีตนักการเมืองรายนี้เนี่ยเป็นใครและถือว่ามีการกระทำความผิดในส่วนอื่นๆร่วมด้วยหรือไม่นั่นเองครับ ซึ่งนายวีรวัฒน์นะครับยอมรับว่าได้ก่อเหตุจริงๆเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยตนเองดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราที่จังหวัดพัทลุงและนายกอหลัดที่เป็นคู่แข่งเนี่ยก็เคยลงสมัครเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านแข่งกับตนเช่นกันแต่ว่าแพ้การเลือกตั้งไปสองครั้งทีนี้เมื่อแพ้เลือกตั้งกลับประกาศในหมู่บ้านว่าจะก่อเหตุยิงตนที่ผ่านมานะครับติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจในพื้นที่ก็ไม่ยอมรับมอบตัวอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นข้ออ้างหรือไม่อย่างไรเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมานะก็ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจในพื้นที่แต่ตำรวจไม่รับมอบตัวก็เลยอาจจะเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยหลบหนีหมายจับหลบหนีคดีนานถึงสิบห้าปีไม่แน่ใจว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าพี่แคทครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คือมันอยู่ที่การกล่าวอ้างของคนที่เขาจะอ้างนั่นแหละว่าจะอ้างยังไงอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองต่อให้มากกว่า
อืม
สิบ ปีหรือนานกว่านั้นนะคะ ตำรวจก็ยังคงติดตามจับกุมตัวอย่างแน่นอนค่ะ
ครับแน่นอนนะครับว่าอาจจะเป็นข้ออ้างของผู้ก่อเหตุนี่นะครับแล้วก็ทำให้ตนเองต้องหลบหนีนานถึงสิบห้าปีเพราะว่าไม่สามารถกลับเข้าไปในพื้นที่ได้ซึ่งสาเหตุที่อยากจะมอบตัวเนี่ยเขาบอกว่าเพราะคิดว่าถ้ามอบตัวไปแล้วน่าจะมีอนาคตที่ดีกว่าตนเองเรียนจบระดับปริญญาตรีเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำในพื้นที่ชาวบ้านก็ยอมรับตนนี่นะครับทีนี้จากการตรวจสอบประวัตินายวีรวัฒน์ก็พบว่าอยู่ในบัญชีสืบจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับและมีรางวัลสินบนนำจับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนั่นเองครับเนี่ยฮะอยู่ในลิสต์ลำดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เกือบเกือบสองร้อยนะครับแน่นอนคือแต่ละลำดับเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะควานหาตัวในการที่จะตามจับกุมตัวมาให้ได้นั่นเองครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ